บุคคลที่เขาละทิ้งบุคคลที่เขาละเลย บุคคลที่เขาละเมิดต่อ คำสั่งของศาสนา บุคคลที่เขาปฏิบัติตามอารมณ์ของเขา แล้วบาลาก็ได้เกิดขึ้นกับเขา สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเหล่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะเตือนสติเขา ต้องการที่จะลบล้างสิ่งที่เขาได้กระทำเอาไว้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะมาอัศาบะกุมมินมุซีบะ ฟะบิมากะซะบัตไอดีกุมวะยะฟูอันกะซีร สิ่งใดก็ตามที่มาประสบกับพวกท่าน สิ่งเหล่านั้นพี่น้องครับ มันมาจากน้ำมือของพวกท่านทั้งหลาย แต่มากมายเหลือเกินที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ไม่ลงโทษกับพวกท่าน อัลลอฮฺได้อภัยโทษให้กับพวกท่าน แต่วันนี้พี่น้องครับสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับตัวของเรา เป็นการทบทวน เป็นการเตือนสติ เป็นการบอกกล่าวจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ทุกครั้งที่เราเจอบททดสอบทุกครั้งที่เราป่วยทุกครั้งที่เรา เจออะไรก็แล้วแต่ในการดำรงชีวิตที่มันไม่มีความสุข เป็นการย้อนให้เราได้กลับไปนึกถึงอัลลอฮ์ ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ส่งมาให้เกิดขึ้นกับตัวของเราและครอบครัวของเรานั้น เรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังละทิ้งอะไรอยู่ ท่านอิบนุอับบาสได้อธิบายบอกว่า สิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้รีบเร่งลงโทษมนุษย์ในดุนยานี้ อันเนื่องมาจากบาปของพวกเขาอัลลอฮ์ต้องการที่จะลบล้างความผิดที่เกิดขึ้นในดุนยาเพื่อที่จะไม่ให้เขาเหล่านั้น ไปรับโทษในวันอาคิเราะห์ซึ่งมันหนักกว่านี้อีกหลายเท่า ท่านพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ผู้ชายคนหนึ่งนั้นจะถูกห้ามจากริสกีของเขาอันเนื่องมาจากสิ่งที่เขาได้กระทำบาปเอาไว้ ฉะนั้นบาปคือประตูบานหนึ่งที่จะปิดกั้น การดำรงชีวิตที่ดี ชีวิตที่มีบารอกัตชีวิตที่มีความสุข บาปอันใดก็แล้วแต่ที่เราทำไว้พี่น้องครับมันคือประตูบานหนึ่งที่จะปิดกั้น จากปัจจัยยังชีพของเราจากความสุขสบายของเรา ฉะนั้นท่านพี่น้องครับ ท่านอิบนุอับบาสได้บอกว่า อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ลงบาลา เว้นแต่ว่าบาลานั้นเกิดขึ้นมาจากความผิดของมนุษย์ และอัลลอฮ์จะไม่กระจัดบาลาเว้นแต่ว่าด้วยกับการตอบัตของเขาเท่านั้น ท่านอิหม่ามกุรตุบี ได้กล่าวว่า บ้านเมืองหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งนั้นจะรอดพ้นจากบาลาจะต้องมีสี่ประการด้วยกัน หมู่บ้านใดก็แล้วแต่ ประเทศใดก็แล้วแต่ถ้ามีสี่ประการนี้บาลาจะไม่เกิดขึ้นกับพวกเขา ประการที่หนึ่ง อิหมัมผู้นำที่มีคุณธรรม ที่ไม่ได้ไป อาธรรมต่อผู้อื่น อาธรรมต่อคนที่อยู่ ภายใต้การรับผิดชอบของเขา อิหมัมที่ให้ความยุติธรรม กับคนในสังคม คนเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน ผู้นำมัสยิดผู้นำประเทศ แม้กระทั่งผู้นำในหมู่ในบ้านของเรา ไม่ได้อธรรม ต่อสิทธิหน้าที่ของภรรยาและลูกและคนในสังคม ประการที่สองคือผู้ที่มีความรู้ที่ชี้แนะไปสู่หนทางที่ถูกต้อง แล้วก็อะไรครับประการที่สาม คนที่ มีความรู้ส่งเสริมกันในสิ่งที่เป็นความดีและละทิ้งสิ่งที่เป็นความชั่ว และประการที่สี่ ผู้หญิงที่ปกปิด ร่างกายของนาง ไม่เปิดเผยในสิ่งที่เป็นข้อห้าม อิหม่ามกุรตุบีก็เลยบอกว่าหมู่บ้านใด ที่ใดประเทศใดที่มีสี่ประการนี้ภัยบาลาจะไม่เกิดขึ้นกับที่นั้นเด็ดขาด พี่น้องครับแต่สี่ประการนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าผู้นำไม่มีคุณธรรม มีการส่งเสริมในสิ่งที่เป็นความดีผู้หญิงเปิดเผยเอาเราะห์ของตัวเอง และสี่ประการนี้มันก็มีเต็มบ้านเต็มเมืองพี่น้องครับ